สวัสดีครับแฟนเพจซ้งเทอร์โบนะฮะคันนี้เป็นนาวาร่าเดิมๆนะครับอินเตอร์เดิม แต่ลูกค้าบอกว่าเทอร์โบเก่ามันหอนจัด f5v ให้นะครับ จัด f5v ให้แล้วจูน remap เพิ่มครับ เดี๋ยวลองวิ่งดูนะฮะ คันนี้ติด boost อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับวิ่งดีครับเป็นรถล้อโตครับ ล้อโตมากครับ remap remap โดยช่างมินนะครับ <laughs> เกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับ เป็นไงครับช่างมินครับ ลูกค้ามาด้วยครับเป็นไงบ้างครับ เยี่ยมเลยนะครับลูกค้าถูกใจเลยผมขับให้ ลูกค้าบอกขับเองแล้วมันสั่นครับเจอรถแรงเข้าไป <laughs> สนใจโทรมานะครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ครับซ้งเทอร์โบลำลูกกาคลองสี่น้าจัดให้ขอบคุณครับทางมันสั้นหน่อย ก็กดให้ดูพอประมาณเนาะขอบคุณครับ